กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับสมชายแสวงการ สมาชิกวุฒิสภา ผมขออนุญาตตั้งข้อสังเกตจากข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการวิสามัญ ดังนี้ครับ ประการแรกท่านกรรมาธิการตั้งข้อสังเกตไว้ในข้อ 8.1 โดยขอเพิ่ม เป็นข้อสังเกต ว่าเหตุในส่วนของเหตุผลว่าอีกทั้งควรคำนึงถึงความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายในระบบอ้อยและน้ำตาลทราย อันเป็นการแล้วก็เดิมความเดิมคือสมควรแก้ไข ที่ผมมีข้อสังเกตคือเหตุใดท่านไม่แก้ลงไปในเหตุผล เพราะเรื่องนี้ต้องการแก้ไขกฎหมายให้สอดคล้องกับพันธกรณี และต้องการให้เกิดความเป็นธรรมทุกฝ่ายในระบบอ้อยน้ำตาลทราย การใส่เป็นข้อสังเกตไม่ใช่ข้อกฎหมาย แม้จะใส่เหตุผลไม่เป็นข้อกฎหมายแต่จะเกิดความหนักแน่น ในสิ่งที่ท่านดำรงความมุ่งหมายในการแก้ไขให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายในระบบอ้อยน้ำตาลทราย ซึ่งผมขอทักและบันทึกไว้ในสภาว่า กรรมาธิการควรใส่ไปในเหตุผลตั้งแต่ต้นไม่ควรเป็นข้อสังเกตนั่นคือประการที่หนึ่งที่ผมไม่เห็นด้วยกับข้อสังเกตนี้ ประการที่สอง ท่านตั้งข้อสังเกตข้อ 8.2 ว่าที่ผ่านมากฎหมายว่าด้วยอ้อยน้ำตาลทรายประสบปัญหาด้านโครงสร้างการบริหารกำกับดูแลให้เกิดช่องว่างการบริหารของคณะกรรมการอ้อยน้ำตาลทรายทั้งนี้เพื่อแก้ปัญหาระยะยาว คณะกรรมการอ้อยน้ำตาลทรายควรเร่งรัดกำหนดยุทธศาสตร์นโยบายแผนแม่บทการบริหารจัดการระบบอุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาลทรายเพื่อเกิดการพัฒนา อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายโดยส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ชาวไร่อ้อยและโรงงานควรเข้ามีส่วนร่วมในการ รับฟังความคิดเห็นอย่างรอบด้าน ขออนุญาตแจ้งข่าวท่านประธานครับหลังจากกฎหมายนี้ฉบับนี้ออกไปนะครับ เป็นความสำเร็จของกฎหมายแต่เป็นความล้มเหลวของที่อาจจะเกิดขึ้นในระบบ ขออนุญาตพูดเพราะ 40 ปีที่แล้วผมเกี่ยวข้องกับกฎหมายฉบับนี้ ในฐานะพนักงานเจ้าหน้าที่ ของสำนักงานจัดจำหน่ายน้ำตาลทรายขาวซึ่งเป็นระบบทดลอง 70-30 และมีส่วนเกี่ยวข้องกับการออกพระราชบัญญัติ ภายใต้รัฐบาลพลเอกเปรมซึ่ง ท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมท่านดร.เจยุอิสรางกูลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ระบบที่เราเขียนในข้อสังเกตว่าให้เกิด การที่เกี่ยวข้องระหว่างชาวไร่และโรงงานนั้นแลกมาด้วย เลือดเนื้อชีวิต ของผู้คนที่เสียชีวิตขณะนั้นนะครับความขัดแย้งของผู้นำชาวไร่อ้อย ท่านหนึ่งที่ต้องจารึกไว้ คือคุณประสาน โอภาสปกรณ์กิจ ในนามสหสมาคมชาวไร่อ้อยซึ่งเป็นเลขาธิการถูกยิงเสียชีวิต ผมอยู่ร่วมในการต่อสู้ตั้งแต่ปี 225 จนถึง 227 หลายท่าน ที่ร่วมเป็นกรรมาธิการทั้งอยู่ในฝั่งโรงงานทั้งอยู่ในฝั่งชาวไร่อ้อยก็รู้จักกับผมดีครับ เมื่อชาวไร่อ้อยกับโรงงานตกลงกันได้เกิดพรบแล้ว ก็ขอบคุณครับผมก็ถูกไล่ออก จนกระทั่งมาอยู่ในวงการสื่อแล้วมาเป็นสวในวันนี้เพราะผมเข้าใจระบบนี้ดีครับ แต่ถ้าสิ่งใดที่กฎหมายออกไปแล้วระบบมัน เกิดความปั่นป่วนแล้วใช้ไม่ได้มันก็ไม่ต่างกฎหมาย หมวกกันน็อกหรือกฎหมายที่ออกไปแล้วบังคับไม่ได้ผลเช่นกฎหมาย ใส่ small talk เป็นต้น ผมเรียนอย่างนี้ไม่ได้ตัดทอนกำลังใจของกรรมาธิการนะครับแต่ฝากไปยังท่านนายกรัฐมนตรีฝากไปยังรัฐบาลว่า บัดนี้ สมาคมชาวไร่อ้อย ก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมในกฎหมายแต่เราต้องรับฟังทุกฝ่ายครับเพราะระบบ 70-30 เนี่ยมันเกิดขึ้นจากปัญหาของน้ำตาลทรายขาดแคลนในอดีตแล้วก็ระวางระบบ 70-30 ได้ดีพอสมควรนะครับปรับปรุงกฎหมายก็โอเคแต่ว่า วันนี้เกิดสิ่งที่ผมไม่สบายใจเพราะ3สมาคมโรงงานน้ำตาล57โรงงานน้ำตาล ได้ประกาศแถลงแล้วครับ ว่าจะไม่ร่วมสังฆกรรมกับคณะกรรมการทั้ง5คณะกรรมการที่อยู่ในกฎหมายฉบับนี้ ผมกำลังเกิดคำถามว่าถ้าระบบล่มใครรับผิดชอบ ผมไม่เข้าข้างโรงงานและผมไม่เข้าข้างชาวไร่อ้อยเพราะผมเองถูกทั้งโรงงานและชาวไร่อ้อย ปลดออกจากสำนักงานน้ำตาลทราย แต่ผมกำลังถามว่าระบบ 70-30 ที่แข็งแรงที่สุดของการส่งเสริมอุตสาหกรรมน้ำตาล และชาวไร่อ้อยซึ่งผมเคยใช้เป็นโมเดลที่พยายามจะผลักดัน เกษตรกรด้านอื่นไม่ว่าจะเป็นด้าน ชาวนาหรือด้านอื่นๆเนี่ยกำลังอาจจะเกิดปัญหาขึ้น ฝากเรียนว่าอ้อย เป็นเกษตร และโรงงานก็มีส่วนสำคัญในการส่งออกและการผลิตให้กับประเทศและเป็นสินค้าการเมืองเป็นสินค้าเกษตรการเมือง กราบเรียนว่ามันอาจจะเกิดปัญหาขึ้นในระยะอันใกล้ก็ฝากไปยังรัฐบาลครับเป็นข้อสังเกตบันทึกไว้ในสภาว่า ถ้าระบบล่ม เราก็รับผิดชอบร่วมกันขอบพระคุณครับ
ท่านสมชายฮะ ตอนนี้เป็นข้อสังเกตที่กรรมาธิการเสนอขึ้นมามีอยู่2ข้อ นะครับข้อแรกก็คือเพิ่มในเหตุผลนะครับ ที่คำนึงถึงความเป็นธรรมนะครับและข้อที่2ที่ผ่านมากฎหมายอ้อยน้ำตาลประสบปัญหาด้านโครงสร้างที่ท่านยกขึ้นมาพูดนี้ ถามว่าท่านเห็นด้วยกับข้อสังเกตกรรมาธิการหรือไม่เห็นครับเพราะว่าผมไม่เห็นด้วยผมจะได้ลงมติหรือไม่ลงมติครับ
ครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับท่านประธานคือผมไม่เห็นด้วยกับข้อสังเกตเพราะผม หนึ่งก็คือว่าข้อสังเกตเนี้ย ในข้อที่1 8.1 นั้นควรจะเขียนไปในเหตุผล ไม่ควรจะเป็นข้อสังเกต ข้อที่2ผมเห็นว่าระบบที่เขียนไว้ในข้อสังเกตเนี่ยควรจะปรับกฎหมายให้ชัดเจนมากกว่าเขียนไว้เป็นข้อสังเกตว่าให้ชาวไร่และโรงงานควรเข้ามีส่วนร่วม เพราะขณะนี้มันเกิดปัญหาคือ ฝ่ายหนึ่งคือตัวโรงงาน57โรงงานเขาแถลงข่าวแล้วครับเป็นข่าวตอนนี้ท่านประธานตรวจได้เลยครับ แถลง ไม่เข้าร่วมสังฆกรรมกับกฎหมายนี้ถ้าวุฒิสภาผ่านในวันนี้ ก็เป็นอันว่ากฎหมายเดินต่อไปได้แต่ไม่มีการ สร้างระบบ 70-30 ที่ดีก็ ฝากถ้าจะเติมเป็นข้อสังเกตก็เป็นข้อ3ก็ได้ครับ ให้รัฐบาลไปเร่งหาทางแก้ไขกำหนดให้เกิดความเป็นธรรม ให้ทั้งสองฝ่ายกลับเข้าหากันแล้วก็เกิดระบบแบ่งปันผลประโยชน์ เพราะว่าผลประโยชน์ของ 70-30 เป็นผลประโยชน์ของโรงงานกับชาวไร่ แต่ผลประโยชน์สำคัญคือ ผู้บริโภคและประชาชนครับกำลังจะเกิดความเสียหายถ้ากลับไปสู่ระบบเสรีกลับไปสู่ระบบที่ไม่มีการใช้ระบบแบ่งปันผลประโยชน์ความเสียหายมากกว่านี้ครับขอบพระคุณครับ
ครับ ประเด็นก็คือว่าท่านสมชายแสวงการไม่เห็นด้วยกับข้อสังเกต ข้อ1ข้อ2เมื่อฟังสักครู่แล้วถ้าเพิ่มข้อ3ของท่านเนี่ยท่านจะเห็นด้วยอันนี้ผมถาม ท่านสมชายอีกครั้งใช่หรือเปล่าครับผมก็ฟังแล้วเข้าใจผิดหรือเปล่าท่านสมชายครับ ก่อน
ก็ ขอบคุณท่านประธานครับจะบันทึกไว้เป็นข้อสังเกตในสภาเฉยๆหรือท่านกรรมาธิการจะกรุณาเขียนให้ก็ได้แต่ผมสะท้อนข้อเท็จจริงให้ฟังว่าผมได้รับอ่านข่าวเมื่อสักครู่ครับ3สมาคมโรงงานน้ำตาลประกอบด้วย57โรงงานซึ่งมีแค่57โรงงานในประเทศไทยแถลงแล้วครับ ว่างดร่วมและถอนตัวจากคณะกรรมการ5ชุดที่เราอุตส่าห์ออกกฎหมายครับเพราะ กรรมการไม่มี3ขามีแค่2ขาทำงานไม่ได้ครับท่านประธาน ก็สุดแท้แต่กรรมาธิการครับเพราะวันนี้เราเดินหน้าไปจนสุดแล้วครับที่เหลือก็ คอยรับผลขอบพระคุณครับ